สวัสดีครับพี่น้องเอสเนเจอร์ทุกท่านครับวันนี้ผมจ่าเอกวิโรจน์ สงวนชมครับจะพาทุกท่านมาพบกับแปลงมะละกอของลุง
บุญมี
ลุงบุญมีครับที่หมู่บ้าน
ซ้ำปางาม
หมู่ที่
หมู่ที่แปด
หมู่ที่แปดตำบล
ตำบลท่ากระดาน
ท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอันนี้เนี่ยที่ผมพามาดูวันนี้คือแปลงนี้ได้ข่าวว่ามันเป็นโรคใช่ไหมครับลุงมี
เป็นโรคแท้ๆเลยว่าจะทิ้งอยู่แล้ว
เป็นมะละกอที่เป็นโรคจะทิ้งคือจะฟันต้นทิ้งแล้ว
เออจะฟันต้นทิ้งแล้ว
มันเป็นโรคอะไรครับลุง
มันเป็นโรคไวรัสโรคใบหยิกใบงอไง
ใบหงิกใบงอไงมาดูครับเนี่ยฮะใบแบบนี้ครับกล้องซูมมาครับนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าโรคใบหงิกใบงอใช่ไหมครับลุง
โรคใบหยิกใบงอ
ครับซึ่งอันนี้มันเกิดจากไวรัสใช่ไหมฮะ
เกิดจากไวรัส
ครับเมื่อมันเป็นแล้วมันไม่ติดลูกใช่ไหมลุง
ไม่ติด
ครับแต่อันนี้เห็นบอกว่าฉีดเอสเมติกไปแล้ว ใช่ไหมครับ
เริ่มเริ่มออกดอกไม้ติดใหม่แล้วเนี่ยเนี่ยยังยังลูก
คือ อันนี้คือฉีดเอสเมติกไปแล้วฉีดกี่ครั้งแล้วครับลุง
ผมเพิ่งจะฉีดครั้งเดียว
ครั้งเดียวได้กี่วันแล้วครับ
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย
ครับอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่สิ่งที่ลุงเห็นความแตกต่างคือมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับหลังจากฉีดแล้ว
มันมันเขียวแล้วมันเขียวแล้วใบที่เป็นโรคมันก็ ออกใหม่ติดใหม่โรคโรคก็
ครับ ก็นี่ฮะอย่างอย่างนี้ครับให้ดูนะครับอันนี้คือใบเก่านะครับและนี่คือยอดใหม่เห็นไหมครับมันเปลี่ยนยอดเลยนะครับเห็นบอกว่าลุงบอกว่าจากที่มันเป็นแล้วมันจะไม่ติดลูกนี่คือมันเริ่มออกดอกใหม่แล้วด้วย
โรคมันออกไปแล้ว เริ่มเออเริ่มออกดอกใหม่
เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่มันเริ่มออกดอกใหม่มาดูต้นทางนี้บ้างครับทางนี้เนี่ยก็หนักเหมือนกันนะฮะมาดูครับอย่างต้นนี้
เนี่ยเนี่ยเออต้น
แบบนี้ใช่ไหมลุงที่บอก
เนี่ยเนี่ยแหละเอาต้นนี้เออเนี่ย
อ่าสภาพแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันแย่มากนะครับแต่พอฉีดสูตรหนึ่งไปปุ๊บดูยอดใหม่ที่มันออกครับ
เนี่ยที่มันเป็น อ่า
เห็นไหมครับนี่คือการปรับสภาพของสูตรหนึ่งนะครับชัดเจนมากนี่แค่ฉีดสูตรหนึ่งเพียงครั้งเดียว
ครั้งเดียว
เดี๋ยวต้องจะฉีดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวอีกสองวันลุงฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับสูตรหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วก็ใช้หนึ่งกับสามนะครับเพื่อคุมโรคตัวนี้นะครับมันจะได้หายนะครับอันนี้เป็นการยืนยันว่าสูตรหนึ่งเนี่ยปรับสภาพได้จริงครับทำให้ต้นพืชกลับมาอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมพร้อมการเจริญโตและให้ผลผลิตอันนี้ลุงมียืนยันไหมครับ
ยืนยันแน่นอนเลย
ยืนยันเลยว่ามันเจ๋งจริง
มันเจ๋งจริงดีกว่าใช้ปุ๋ยอีก
ดีกว่าใส่ปุ๋ยอีก
ดีกว่าเยอะเลย
ครับเห็นลุงมีบอกว่าเคยใช้มาทุกยี่ห้อแล้วเนาะ
ใช้อูหลายยี่ห้อแล้วนะเยอะเลย
ครับ เจอตัวนี้เข้าไปเป็นไง
มาเจอตัวนี้เนี่ยมา อึ้งเลย
อึ้งเลยใช่ไหม
อึ้งเลย
อึ้งเลยถ้าใครไม่เชื่อมาดูได้
มาดูได้มาดูได้
มาที่หมู่บ้านนี้เลย
มาเนี่ยสมงามนี่แหละ
ครับสำนักงานถามหาลุงมีรู้จักหมดทุกคน
รู้จักทุกคนเลย
โอเคครับท่านผู้ชมครับและนี่คือความประทับใจนะครับจาก ลุงมีบุญมีนะครับในเรื่องของเอสเมดิกสูตรหนึ่งของเราครับขอบคุณครับ